สวัสดีครับนักเรียนสโตอิกทุกท่านนะครับวันนี้ มีตัวอย่างกิจวัตรการฝึกฝนสโตอิกนะครับตั้งแต่ตื่นนอน เดินทางไปทำงานครับแล้วก็จัดการอารมณ์ในช่วงบ่ายแล้วก็ก่อนเข้านอนนะครับ ผมได้ไอเดียจากฝรั่งนะครับแต่ด้วยความที่ผมทำสะสมไว้ก็ลืมเก็บที่มาไว้นะครับก็ขออภัยด้วยยังไม่มีที่มาให้นะครับ ก็จะมีนะฮะเช้า เตรียมพร้อมสำหรับการทำงานเดินทางทำงานเช้าช่วงบ่าย จัดการความกังวลจัดการอารมณ์แล้วก็ตอนเย็นออกกำลังกายเสริมปัญญาแล้วก็ กิจกรรมทำก่อนเข้านอนนะครับมาดูดีเทลกันนะฮะ นี่มาจากนี่ฮะ มาจากบทความชื่อว่า Your Stoic Daily Routine นะครับ Zero to Philosopher in One Day นะฮะ ช่วงเช้าเขาเริ่มตั้งแต่ ตื่นนอนแล้วครับนะตื่นนอนเนี่ยนะก็เอาคำคมของมาคัส ออเรเลียสบอกว่า ในตอนเช้าเมื่อคุณมีปัญหาในการลุกจากเตียง ให้บอกตัวเองว่าฉันต้องไปทำงานในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง ฉันต้องบ่นอะไรถ้าฉันจะทำในสิ่งที่ฉันเกิดมา สิ่งที่ฉันถูกนำเข้ามาในโลกเพื่อทำ หรือนี่คือสิ่งที่ฉันถูกสร้างมาเพื่อซุกตัวอยู่ใต้ผ้าห่มและอุ่นเหรอนะฮะ ก็เป็น คำเหมือนกับ คำเตือนสติตัวเองของจักรพรรดินะฮะว่าฉันต้องตื่นขึ้นมาทำหน้าที่เป็นจักรพรรดิในวันนี้นะ <laughs> ก็ เราใช้ได้เหมือนนะประยุกต์ใช้คือว่าในตอนเช้าเนี่ยนะ ถ้าคุณมีปัญหาในการตื่นนะฮะต้องบอกตัวเองว่า คุณต้องตื่นนะเพื่อไปทำหน้าที่คุณให้ดีที่สุดในวันนี้ฮะ ถ้าใครก็ตามที่มีปัญหาในการตื่นนะฮะ สิ่งแรกที่คุณต้องเอาชนะในช่วงเช้าในช่วงที่คุณตื่นนอนคืออะไรครับ เอาชนะตัวเองครับแล้วก็ตื่นแล้วก็จัดที่นอนฮะ ตอนอาบน้ำเนี่ยก็ลองใช้แนวทางของเซเนกาคืออาบน้ำเย็นครับนะอาบน้ำเย็น เพราะมันจะทำให้เราฝึกฝน ในการ เพื่อที่จะ อยู่ในความยากลำบากครับเวลาเจอความยากลำบากเราจะได้มีความแข็งแกร่งมากขึ้นนะ การแต่งตัวก็ อย่าได้หรูหรามากนะครับเอาให้มันเหมาะสมฮะให้เหมาะสมแล้วก็ มันไม่หวือหวามากนักนะฮะตามนี้เนาะ ต่อมาครับก็เป็นช่วงของการเตรียมพร้อมสำหรับการทำงานก็ให้นึกถึงให้โฟกัสให้ forecast นะว่าบอกตัวเองว่า เมื่อคุณเข้าไปทำงานนะฮะ คนที่คุณจะไปติดต่อด้วยในวันนี้ก็จะเป็นคนอกตัญญูต้องมีแหละนะ คนอกตัญญูคนหยิ่งยโสคนไม่ซื่อสัตย์คนขี้อิจฉาและคนที่หน้าตาบูดบึ้งนะ แต่ ทั้งหมดนะไม่สามารถทำร้ายฉันได้หรอกนะฮะ อย่าเสียเวลาไป กับการกังวลกับคนอื่นครับนะฮะมันจะทำให้ เรา ไร้ประโยชน์มีประโยชน์ครับแล้วก็ไม่ทำให้เราต้องบ่นนะฮะแค่ลงมือทำมันนะฮะนี่เป็นการเตือนตัวเองนะว่าวันนี้ เพื่อนร่วมงานนะเนี่ยหรือคนที่เราไปเจอเนี่ยมันต้องมีสักคนแหละที่อกตัญญูหยิ่งยโสไม่ซื่อสัตย์ขี้อิจฉาและหน้าตาบูดบึ้งนะไม่เป็นไรครับ ปล่อยมันไปครับ เราควบคุมไม่ได้แล้วเราเพียงแค่ ทำหน้าที่เราสิ่งที่ดีสุดอย่าไปเสียเวลากับพวกเขานะฮะ เตือนตัวเองฮะ ตอนกิน อาหารเช้าก็นะฮะ เลือกอาหารที่มันไม่แพงนะฮะหาได้ง่ายและก็ดีสุขภาพนะครับ การเสพข่าวและโซเชียลมีเดียก็พยายามเสพเนื้อหาที่ออกแบบมาเพื่อที่จะทำให้คุณมีทัศนคติที่ดีขึ้นนะมี มุมมองเชิงบวกมากขึ้นครับ การอุ่นเครื่องทางจิตนะ mental warm up เนี่ยก็ เขาแนะนำให้เราเขียนบันทึกครับ ก็ไม่จำเป็นจะต้องเขียนด้วยเทคนิคพิเศษแล้วครับก็แค่ระบายความคิดคุณลงบนกระดาษครับให้รู้สึกว่าหัวคุณนั้นปลอดโปร่งครับแล้วก็ หลังจากกินข้าวก็เดินเล่นฮะเดินเล่นฮะ กินอาหารเช้าแล้วก็เสพ โซเชียลมีเดียคือถ้าไม่เสพได้ก็ดีครับหรือเสพก็เลือกเสพที่มัน เสริมสร้างคุณให้ดีขึ้นนะแล้วก็มีการ warm up ทางจิตเขียนบันทึกครับแล้วก็เดินเล่นครับนี่ช่วงก่อนหลังอาหารเช้านะช่วงการเดินทางครับคนขับรถไปทำงานนะคนนั่งรถเมล์นะก็ฝึกตัวเองได้ครับว่าเนี่ย ถ้าเจอรถติดนะหรือว่าคุณขับเองรถอาจจะพังหรือรถติดเนี่ยคุณก็ พยายามที่จะบอกว่าเหตุการณ์เหล่านี้ อยู่นอกเหนือการควบคุมของคุณนะอะไรก็ตามที่มันติดขัดนะครับ เหตุการณ์เหล่านี้อยู่นอกเหนือการควบคุมนะ อย่าโกรธอุปสรรคครับแต่พยายามจัดการมันให้ดีสุดนะฮะหรือว่า ถ้ารถติดจริงๆรถติดจริงคุณไม่อยากจะ เสียเวลาหงุดหงิดก็พยายาม หาอะไรทำระหว่างนั้นครับเช่นว่า ฟังพอดแคสต์ก็ได้ครับ ฟังหนังสือเสียงก็ได้ครับทำให้เราเพลิดเพลินไปกับการ เอาเวลามาใช้ประโยชน์ครับช่วงเวลาที่คุณคิดว่าถ้าคุณหงุดหงิดนะเสียเวลาเปล่าครับเอาเวลาที่คุณหงุดหงิดเนี่ยในช่วงเวลารอนั้น ฟังพอดแคสต์ครับฟังหนังสือเสียงไปก็ทำให้คุณได้ประโยชน์ในระหว่างที่คุณเสียเวลาในการเดินทางนะฮะ แล้วก็ อาจจะมีการฝึกฝนนะถ้าเป็นวันที่อากาศหนาวก็ลองทำให้ตัวเองเจอความลำบากบ้างอาจจะเจออากาศหนาวๆบ้างจะทำให้เกิดภูมิคุ้มกันเกิดความแข็งแกร่งมากขึ้นนะครับ ต่อมาครับเมื่อคุณเข้าไปเริ่มทำงานนะ เริ่มทำงานเนี่ยมันก็ต้อง เป็นอะไรที่เจอคนละนะฮะ เจอคนไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานลูกค้าหรือ เป็นสมาชิกครอบครัวหรือเพื่อนก็ตามนะฮะ คุณก็ต้องเจอการรบกวนแหละในแต่ละวันนะเตือนตัวเองว่าเนี่ยนะ อย่าเอาความอวดดี อย่าเอาแต่ใจอย่าเห็นแก่ตัวนะไม่ว่าอะไรก็ตามเนี่ย มันทำให้เกิดสิ่งแย่ๆนะดังนั้นเนี่ยพยายามมีพฤติกรรมหรือการปฏิบัติ ตอบสนองกับเพื่อนร่วมงานลูกค้าสมาชิก ครอบครัวหรือเพื่อนเนี่ยด้วยความใจเย็นนะครับอย่าไป สร้างความวุ่นวายหรือว่าทำให้เกิดความขัดแย้งในหมู่เพื่อนฝูงของตัวเองนะฮะ ส่วนจรรยาบรรณในการทำงานก็พยายามที่จะ ทำหน้าที่นะครับ ให้เรียบร้อยสุดเท่าที่จะทำได้ครับนะทำงานหนัก ซื่อสัตย์แล้วก็อย่าไปหวังผลตอบแทนครับ ทำหน้าที่ที่สุดครับถ้าคุณทำได้ดีสุดแล้วเนี่ยจะมีรางวัลยิ่งใหญ่รอคุณเองฮะ ฝึกการเป็นผู้นำนะครับนะฮะถึงแม้คุณจะไม่ใช่นายจ้างหรือผู้จัดการนะครับแต่ว่า คุณสามารถเป็นผู้นำได้ครับด้วยการนะครับปฏิบัติ ต่อเพื่อนร่วมงานแล้วก็ คนที่มีหน้าที่ต่ำกว่าคุณครับ อย่างเท่าเทียมและเสมอภาคครับอย่าได้ไปยกตนข่มท่านนะฮะ อย่าเอาแต่ใจอย่าเห็นแก่ตัวแล้วก็อะไรก็ตามครับที่ทำให้บรรยากาศมันเสียนะครับนี่ฮะนี่เขาบอกเป็นผู้นำนะฮะ ในช่วงบ่ายครับช่วงบ่ายเนี่ยเขาบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณ พักผ่อนนะสามารถหาเวลาพักผ่อนได้ฮะ เพื่อที่จะพักผ่อนคือเป็นการเหมือนกับ ชาร์จแบตให้ตัวเองครับไม่ว่าจะเป็นการปิดสวิตช์นะฮะปิดสวิตช์คือหยุดพักนะฮะหยุดพักแล้วก็ ออกจากความเครียดและความกดดันนะครับ มีการสะท้อนตัวเองก็ได้นะช่วงพักกลางวันเนี่ยเช่นว่า ทบทวนตัวเองในขณะที่คุณเปลี่ยนโฟกัสจากงานช่วงเวลาสั้นๆเนี่ยถามตัวเองว่าวันนี้ ทำได้ดีแค่ไหน และคุณสามารถทำอะไรได้ดีขึ้นอีกได้บ้างนะฮะ หัวเราะครับอันนี้ก็ดีนะในช่วงเวลาที่คุณผ่อนคลายเนี่ยหัวเราะครับเพราะว่าการหัวเราะเนี่ยมันทำให้ เรามีสุขภาพจิตที่ดีขึ้นครับมีมุมมองที่มีมองต่อโลกที่เป็นกลางมากขึ้นนะครับ คืออย่าจริงจังมากไปครับ หรืออย่าทำอะไรที่มันทำให้คนรอบข้างเนี่ยอารมณ์เสียนะอย่าลืมหัวเราะครับ หัวเราะกับคนอื่นหรือว่าหัวเราะเยาะตัวเองก็ได้ครับทั้งสองสถานการณ์เนี่ย มันทำให้เราเนี่ย รู้สึกว่าโลกเนี่ยมันน่าอยู่มากขึ้นนะครับการหัวเราะเนี่ยครับ ต่อมาเป็นการรับมือกับความกังวลนะครับก็มีการเตรียมตัวนะ คือความกังวลเนี่ย มันจะสลายไปถ้าคุณเตรียมตัวรับมือกับ ข้อผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้นครับแล้วก็มีการวางแผนและดำเนินการลดความเสี่ยงเนี่ยกังวล หายไปเยอะนะฮะแล้วก็ ความกังวลนั้นจะหายไปถ้าคุณรู้จักแยกแยะ การควบคุมครับว่า เนี่ย สิ่งเนี้ย มันอยู่นอกเหนือการควบคุมเรา ก็อย่าไปกังวลกับมัน กลับมาโฟกัส ในการแก้ปัญหา ในสิ่งที่อยู่ในการควบคุมเราดีกว่านะครับแล้วก็ต่อมาคือ เรื่องราวของความคิดทำลายล้างครับเนี่ยความคิดแง่ลบนะพยายามสลายมันครับ ด้วยการนะครับ ลองเขียนฮะเขียนอธิบายครับสิ่งที่คุณกังวลนะด้วยภาษาเรียบง่ายและก็ ไร้อารมณ์เท่าที่คุณจะทำได้นะเมื่อคุณ อ่านย้อนกลับไปเนี่ยมันจะทำให้ความกังวลเนี่ยมันลดลงไปเยอะเลยนะครับเนี่ยเป็นการสลายความกังวลนะครับ อารมณ์นะครับ อารมณ์เนี่ย มันจะเกิดขึ้นเมื่อ เรามีทัศนคติกับมันนะครับมีความปรารถนาแล้วก็เกิดเหตุการณ์ร้ายนะครับเราก็ต้องมีการ เตรียมตัวนะครับโดยเฉพาะทัศนคติเนี่ยก็ แม้ว่าเกิดเหตุการณ์ร้ายๆขึ้นมานะครับอะไรก็ตามที่มันผิดคาดเนี่ยนะ ก็ ให้บอกตัวเองว่า โลกเนี้ย มันก็ไม่มีอะไรที่เป็นไปตามเราต้องการหรอกนะดังนั้นเนี่ย อะไรก็ตามที่คุณ ควบคุมไม่ได้ก็ยอมรับมันซะฝึกยอมรับมันครับแล้วก็ มีความรักต่อโชคชะตาครับนะทำให้ตัวเองเนี่ย เปิดใจนะรักโชคชะตานะครับแล้วก็เรื่องราวของ ถ้ามีข่าวร้ายนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับนะถ้าคุณจะเกิดการตกใจครับเพราะว่าบางทีบางเรื่องคุณก็ไม่เตรียมตัวไว้นะ ยอมรับว่าตกใจแต่ว่า อย่ากดดันตัวเองครับ ว่าจะต้องแบบ ฝืนกับมันนะก็ยอมรับไปก่อนแล้วก็ หาทางแก้ไขแหละครับเพราะว่าถ้าคุณยอมรับว่ามันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยแล้วคุณ หาทางแก้ไขนะหรือว่า ยอมบอกตัวเองเสมอว่าคุณมีทางเลือกนะครับที่จะตอบสนองอย่างไรเนี่ยมันทำให้การตอบสนองข่าวร้ายเนี่ย มันเป็นอะไรที่ ราบรื่นมากกว่าเดิมนะครับนี่เป็นช่วงทำงานนะ ต่อมาในตอนเย็นฮะ ตอนเย็นเนี่ยเมื่อคุณกลับบ้านไปนะหรือคุณกลับไปกลับบ้านแหละ มันต้องมีการเข้าสังคมนะครับแล้วก็มีการ ฝึกการ มีความ ให้ความสนใจนะแล้วก็มีการช่วยเหลือคนอื่นนะ เข้าสังคมก็ไปนะฮะ ไปพบปะเพื่อนฝูงอะไร ตามภาษาครับตามสังคมกันนะสนใจก็เกี่ยวกับการฟังครับนะฮะฟังคือเวลาเจอใครก็อย่าพูดเยอะฮะ ฟังให้มากครับนะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนบ้านของคุณเนี่ยต้องการความช่วยเหลือก็ช่วยเหลือเขาครับแต่ว่าช่วยแล้วก็อย่าไปคาดหวังรางวัลจากเขาครับก็ช่วยก็จบนะเท่าที่คุณจะช่วยได้นะนี่ฮะ พอเจอการโต้แย้งความขัดแย้งก็พยายามที่จะ ฝึกตัวเองครับว่า จะไม่แสดงความคิดเห็นใดๆครับ ก็แค่ ยอมรับมันครับอย่าโต้เถียงอย่าเติมเชื้อฟืนให้กับไฟครับแค่นี้ลองฝึกตัวเองครับอย่าได้ตอบโต้อะไรนะฮะ ต่อมาครับ เรื่องของการออกกำลังกายนะก็ออกกำลังกายเนี่ยจำเป็นนะครับไม่ว่าจะเป็นเช้าหรือเย็นนะบางคนก็ช่วงเช้าบางคนช่วงเย็นนะ อาจจะเป็นวิ่งก็ได้ครับเวทเทรนนิ่งหรือว่า ถ้าทำไม่ได้ก็เดินเอาก็ได้ครับเนี่ยพยายามที่จะ ออกกำลังกายครับอย่างน้อยก็เดินเอาก็ได้ครับเพราะมันทำให้เราเนี่ย อย่างน้อยร่างกายก็แข็งแรงขึ้นนะแล้วก็จะมีสมาธิ ในการออกกำลังกายนะครับช่วงเวลาออกกำลังกายจะมีสมาธิมากขึ้นนะครับ ต่อมาหลังจากออกกำลังกายก็จะเป็นการฝึกภูมิปัญญาครับนี่เป็นช่วงก่อนเข้านอนเลยนะ มันจะเป็นการ ทบทวนเป้าหมายครับว่าเอ๊ะวันนี้คุณทำได้อย่างไรนะคุณทำได้ดีแค่ไหนพยายาม ได้มากน้อยแค่ไหนนะ หรือว่า คุณมีสิ่งที่คุณทำนั้นมันพาคุณไปถึงเป้าหมายหรือยังแล้วก็ คุณยังไม่ต้องทำอะไรเพื่อให้สู่เป้าหมายไม่ว่าจะเป็นการ เรียนรู้ทักษะใหม่ๆครับ ก็ นะครับก็มีการอ่านหนังสือก็ได้นะครับอ่านหนังสือเพิ่มเติมนะฮะทบทวนความรู้บันทึกมันนะฮะเนี่ยพาคุณสู่เป้าหมายแล้วก็ อาจจะมีการเทคคอร์สก็ได้นะครับในช่วงออนไลน์วันนี้นะฮะ แล้วก่อนเข้านอนนะครับมีอะไรครับทบทวนตัวเองครับ บันทึกครับบันทึกเขียนโน้ตสั้นๆในตอนเย็นนะครับ ทบทวนเหตุการณ์ต่างๆในแต่ละวันเกิดอะไรขึ้น ฉันมีปฏิกิริยาอย่างไรจะทำอะไรให้ดีขึ้นได้นะครับเนี่ยพยายามไม่อยากรีวิวตัวเองครับแล้วก็อะไรที่ไม่ดีอะไรที่ควรแก้ไขอะไรที่ดีแล้วอะไรที่ดีขึ้นได้อีกครับเขียนฮะเขียนครับ ต่อมาก็เป็นการครุ่นคิดครับว่า คือครุ่นคิดเนี่ยเป็นแนวทางของการ ถอนอัตตาจากตัวเองครับด้วยการ ลอยตัวขึ้นไปข้างบนครับคือฝึกมองจากข้างบนลงมานะว่าเนี่ยจริงๆอ่ะ ฉันเองก็มันเป็น โอ้เป็นแค่เศษธุลีของจักรวาลเนี่ยเป็นเหมือนเศษธุลีของส่วนหนึ่งของโลกใบนี้ดังนั้นเนี่ย ฉันเองก็ไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรนะนี่เป็นการสลายอัตตาตัวเองไปฮะแล้วก็ เข้านอนครับเข้านอนก็ ไม่ต้องอะไรมากครับคือ ไม่ต้องคิดอะไรมากเพราะว่าถ้าคุณมีการเขียนบันทึกนะได้ดีนะเขียนบันทึก สิ่งที่คุณเจอมา สิ่งที่คุณต้องแก้ไขสิ่งที่คุณต้องการพัฒนาเนี่ย ความกังวลหายไปหมดเลยฮะความกังวลหายแล้วยิ่งคุณ มีการสลายอัตตานะโดยการ ลอยตัวขึ้นไป ที่สูงแล้วมองได้ว่าฉันเป็นแค่เศษธุลีฉันไม่สำคัญเลยเนี่ยสลายอีโก้เนี่ยผมว่า ความกังวลไม่มีละคุณจะนอนหลับได้อย่างสบายเนี่ย นี่เป็นทั้งหมดนะครับที่ ผมได้มาจากเลยเนี่ย Your Stoic Daily Routine นะครับ Zero to Philosophy in One Day นะครับก็ลองเอาไปปฏิบัติดูนะครับเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ